Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpot และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY2 SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เรามากันกับรายการ Say to Thai Say You เมาให้โลกรู้กับ Say You ไทยที่รักเดินทางมากันถึง episode ที่ 3 แล้วนะครับผมก็เหมือนเคยฮะวันนี้ก็ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับ เราก็มาอยู่กับพิธีกรอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่เสียงใสแถมยังหน้าตาดีนะครับผมเชิญคุณแซนครับ
ครับ สวัสดีคุณนิโตะครับ โอ้โฮ เมาท์เสียเกินจริงเชียว
ครับ
แหม เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ตรงปกขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย
เฮ้ย บ้าบอผมนี่
ครับ
ใจละลายทุกครั้งเลยฮะที่เจอคุณแซน
โอ้โฮ
หล่อขนาดนั้นเลยนะ
ทำไมครับหล่อมากขนาดนั้น
ใช่ครับใช่ครับคุณชงมาผมไม่รู้จะตบไง <laughs> พูดถึงเรื่องใจละลายใจสั่นเนี่ยวันนี้นักพากย์คนนี้ก็ทำให้เราใจสั่นได้เหมือนกันนะครับใช่ไหม
อ้อ แย่แล้ว อืม จริงครับอันนี้จริงครับ
เท่าที่ทราบมา
เป็นเสียงพากย์ผู้หญิงที่ผมชอบที่สุดของพากย์ไทยเลย
จะเป็นใครนั้นนะครับเดี๋ยวให้แขกรับเชิญของเราออกมาบอกดีกว่านะครับว่าเป็นใครเนาะนะครับ
ครับผม
เชิญแขกรับเชิญของเราคุณฮั้วครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
คนคุ้นหน้าคุ้นตา
สวัสดี
คุ้นหน้าคุ้นตาไม่เจอกันนานเลยครับ สบายดีหรือเปล่า
สบายดีเหมือนเดิมค่ะ ยังติดตามอนิเมะเหมือนเดิม แล้วก็วงการเซยูด้วย ก็ยังติดตามเหมือนเดิมนะคะ
ครั้งนี้นี่มาขายใครครับเนี่ย
ครับ
นักพากย์ไทยหญิงคนหนึ่งที่เห็นหน้าค่าตากันตามสื่อโซเชียล
อืม
แล้วก็รวมไปถึงวงการโทรทัศน์ด้วย เรียกได้ว่าเราก็เติบโตมากับพี่เขานะคะ ก็คือพี่ยุ่งนิรมลกิจภิญโญชัยนั่นเองค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าอายุในวงการเนี่ย เราตีให้ว่าประมาณ 20 ปี 20 21 ปีนี่แหละ
อืม
พี่ยุ่งเนี่ยจบจากวารสารศาสตร์ แล้วก็สื่อสารมวลชนจากธรรมศาสตร์
อุ๊ย อุ๊ย ผมเป็นรุ่นน้อง ผมเป็นรุ่นน้องครับ
ใช่ใช่
<chuckles>
เอ้ย
จบเอกวิทยุและโทรทัศน์นะคะ อันนี้พี่ยุ่งเคยบอกทางว่ารายการต่างๆอะไรเงี้ยอยู่
อืม
ก่อนที่พี่ยุ่งจะมาเป็นนักพากย์ทุกวันนี้เนี่ย พี่ยุ่งน่ะเคยเป็นดีเจที่ RS แล้วก็ต่อมาก็ย้ายมาทำที่
เฮ้ยโอ้
A-Time แล้วพอมีช่วงหนึ่งมีเวลาว่างจากการจัดดีเจที่ A-Time เนี่ยค่ะ ก็ได้ไปลงเรียนคอร์สพากย์ที่สมาคมนักพากย์แห่งประเทศไทย
โอ้
แล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยค่ะ พี่ยุ่งก็ได้ไปงานไหว้ครูของนักพากย์ แล้วก็ได้ไปเจอกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งก็คือนาโต๊ะพันธมิตร
โอ้
พี่ยุ่งก็เลยฝากตัวนะคะ เป็นศิษย์เข้าไปเรียนรู้แบบการพากย์ที่พันธมิตร ว่าพากย์ยังไงอะไรไงไปเรียนรู้จากตรงจุดนั้น ซึ่งก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของพี่ยุ่งในการแบบเป็นนักพากย์ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ช่วงนี้ยังก็ไม่ได้สังกัดทีมไหนเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็นอกจากเป็นนักพากย์เนี่ยพี่ยุ่งก็มีผลงานกำกับทางสตรีมมิ่งต่างๆ
อืม
ที่แบบว่าถูกลิขสิทธิ์เราแบบดูได้อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าแบบนึกถึงแบบเสียงของพี่ยุ่งเนี่ยตัวละครแรกที่แวบขึ้นมาเลย
ก็คือทุกคนจะต้องนึกถึงเมแกนฟ็อกจาก Transformer ภาคแรกแน่นอน เพราะว่า
อ๋อ
อืม
คือ
อาๆ
เมแกนฟ็อกภาคแรกจะแนวเซ็กซี่อะไรเงี้ยแล้วแบบคือพี่
อืม
อืม
ยุ่งก็ถ้าแบบภาคโทนฝรั่งก็จะแบบเป็นแบบ character เซ็กซี่ที่แบบชัดเจนมากมีอีกตัวหนึ่งที่แบบทุกคนจะต้องร้องอ๋อแน่นอนคือเป็นอันนี้เป็นฝั่งอนิเมะก็คือ Happy Fairy Tail ของโรสแล้วก็เอเดนซีโร่เป็นแนวแบบจนๆเป็นแมวแบบที่แบบว่าบินได้อะไรเงี้ยอยู่โลกผจญแบบนักเวทแมวอีกตัวหนึ่งก็เป็นแมวแบบหุ่นยนต์ห้องอวกาศอะไรเงี้ย
อืม
ต้องพูดแบบว่าพี่ยุ่งในบทของเมแกนฟ็อกใน Transformer เนี่ยที่พากย์เป็นมิคาเอล่านี่ก็แบบด้วยความที่เอาจริงๆในไตรภาค Transformer เนี่ยตัวเมแกนฟ็อกในบทมิคาเอล่าเนี่ยก็คือเป็นตัวนางเอกหญิงที่ทุกคนเรียกได้ว่าส่วนใหญ่เลยยกให้เป็นอันดับหนึ่งของไตรภาค
อืม
Transformer แล้วพี่ยุ่งก็เป็น
อืม
ใช่
เจ้าของเสียงพากย์ไทยของTransformer ของตัวมิคาเอล่าเอ๊ะแม่งชื่อก็เรียกยากเลย
อืม
ของตัวมิคาเอล่าเนี่ยก็เป็นแบบยกระดับแบบให้แบบนักแสดงเล่นดีเซ็กซี่แล้วมีเสียงพี่ยุ่งว่าโอ้ฉันละลายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดเราเป็นผู้หญิงเรายังรู้สึกแบบโหแบบเซ็กซี่นะ
แล้ว อืม
เสียงแรกที่เราได้รู้จักกับพี่ยุ่งที่แบบเราไปสืบค้นว่าใครพากย์ตัวนี้จริงๆอ่ะมันจะมาจากหนังซึ่งเป็นหนังดังที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วอย่างกัปตันอเมริกา The First Avenger เนาะ
อ่าอ่า
ตอนนั้นพี่ยุ่งจะพากย์เป็นนางเอกเป็นเพ็กกี้คาร์เตอร์
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ใช่
แล้วหลังๆเขาก็เพ็กกี้ก็มีบทมากขึ้นอย่างตัว What If หรืออย่าง Doctor Strange ภาค2อย่างเงี้ยก็จะมีตัวเพ็กกี้ออกมาส่วนเรื่องบทช่างมันไปก่อนแต่เรื่องเสียงก็คือนอกจากอย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้ว่าเป็นมิคาเอล่าก็มาแบบแนวเซ็กซี่
อ่า อืม
ส่วนมาเป็นเพ็กกี้ก็คือมาเป็นแบบสาวแกร่งแบบโคตรเท่ก็คือได้ยิน
อืม
ใช่
เสียงแล้วก็แบบรวมตัวละครแบบองค์ประกอบหลายๆอย่างของตัวละครตัวเนี้ยก็คือกลายเป็นว่าเป็นตัวละครหญิงที่ผมน่าจะชอบที่สุดในจักรวาลหนัง MCU แล้วทุกอย่างมันสนับสนุนกันทั้งเสียงพากย์และตัวละครส่วนถ้าเป็นการ์ตูนอนิเมะเนี่ยนึกถึงการ์ตูนฮะมันเป็นการ์ตูนในวัยเด็กของเราอย่าง Ben 10 Alien Force
อืม อ่าเบนเทน
พี่ยุ่งจะพากย์เป็น
อืม
จูลี่ยามาโมโตะแฟนของเบนในช่วงภาค Alien Force ก็จะแบบได้ยินเสียงบ่อยเพราะจูลี่ก็จะออกมาบ่อยอยู่ในช่วงAlien Force Ultimate Alien จะเป็นเสียงพี่ยุ่งแล้วคุณนิโตะมีภาพไหมว่าแบบพี่ยุ่งอย่างเงี้ยจะนึกถึงตัวละครตัวไหน
อาจจะไม่ค่อยคุ้นเสียงเหมือนกันแต่เท่าที่ผมไปหามาน่าจะเป็นบทของโอริมุระจิฟูยุจากเหมือนเทปก่อนเป็นของพี่เจี๊ยบใช่ไหมก็มาจาก Infinite Stratos เหมือนกันอันนี้แต่อันนี้เป็นพี่สาวของพระเอกอะไรเงี้ยครับอันนี้คิดว่าน่าจะคุ้นอยู่เพราะว่าช่วงตอนที่ผมดูแก๊งการ์ตูนก็น่าจะผ่านเสียงของพี่ยุ่งมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ่า เราสองคนก็โม้กันมาเยอะแล้วนะครับว่าเสียงของพี่ยุ่งเนี่ยเป็นเสียง top ของนักพากย์ไทยที่เราชอบเนี่ยคุณฮั้วแบบมาชอบเสียงของพี่ยุ่งชอบพี่ยุ่งหรือแบบเสน่ห์ของพี่ยุ่งเนี่ยคืออะไร
ก็คือสมัยก่อนอ่ะบ้านเราก็คือจะ ชอบซื้อหนังแผ่นมาหนังแผ่นที่แบบว่าออกโรงไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วทีเนี้ยส่วนใหญ่อะ80%ของหนังแผ่นสมัยนั้นนะก็คือพันธมิตรภาพ
อือๆ
อืม
อาใช่เมื่อก่อนอยู่ยุคนั้น
ทีเนี้ยคือ ใช่ทีเนี้ยคือจะมีเสียงแบบว่าพี่ยุ่งเนี่ยแหละตอนนั้นเราไม่รู้ชื่อนะว่าใครคือแบบจะมาแบบว่าเป็นหญิงหนึ่งหญิงสองหญิงสามอะไรเงี้ย
อืม
บางทีก็มา
<chuckles>
อืม
แบบตัวสาวบ้างตัวแก่บ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเสียงเขาไม่ได้เหมือนแบบเสียงนางเอกที่แบบสมัยแบบว่าอีกเจนหนึ่งอะอีกเจนนึงเขาจะแบบว่าเรียบร้อยแบบอย่างแบบพี่เก๋กนิกาก็จะแนวเรียบร้อยอะไรเงี้ยจนจีฮุนอะไรประมาณเนี้ยแต่ของพี่ยุ่งก็คือจะเป็นแนวแบบแก่นๆซนๆแล้วแบบว่าคือถ้าแบบเป็นคนแก่เงี้ยก็จะแบบอีก
อือๆ
feel นึงไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นใครขึ้นประมาณมหนึ่งมสองอ่ะก็คือพี่ยุ่งก็จะเริ่มแบบว่าพากย์เป็นนางเอกหนังโรงบ้างก็คือจะมีอย่างเรื่องBillionaire First Love อันเนี้ยเป็นแบบหนังเกาหลีฉายโรงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีหนังของที่
อือๆ
ลินเซ่โลฮานไม่รู้มีใครรู้จักไหมชื่อเรื่องเฮอร์บี้
เฮ้ยคุ้นๆแฮะ
ที่เป็นเกี่ยวกับแข่งรถเฮอร์บี้ของดิสนีย์อ่ะ อันเนี้ย
อ๋อภาพมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เออแล้วก็เรื่อง A Cinderella Story
โอ้โฮ
ฮิลลารีดัฟยุคนั้นแบบโหแบบมาเลยอะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าใครแล้วก็ยังไม่รู้ชื่ออีกว่าคนเนี้ยเขาเป็นใครจนมาแบบช่วงที่
อืม
Transformer ภาคแรกฉายโรงโหตอนนั้นก็คือแบบชอบมากอะไรอย่างงี้แบบอยากรู้แหละว่าคนเนี้ยเขาเป็นใครแต่ว่าตอนนั้นก็คือด้วยความที่งานพากย์อะไม่มีใครรู้อะว่าเอ้ยคนเนี้ยพากย์เป็นใครแล้วเราก็ไปเจอเว็บหนึ่งชื่อเว็บว่า Cartoon Discovery มันจะเป็นบอร์ดที่เขาเขียนบันทึกไว้ว่านักพากย์คนนี้เขาพากย์เป็นตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรบ้างแล้วก็มีชื่อพี่ยุ่งเราก็รู้จักแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่มีช่องทางติดต่อไม่มีอะไรเลยก็คือรู้แค่ว่าพี่คนนี้เขาว่ามาพากย์แล้วพอช่วงหลังพี่ยุ่งก็เริ่มแบบว่าไปพากย์ที่โรสบ้างไปพากย์การ์ตูนฝรั่งอย่างแบบเบนเทนแบบว่าพวก
อือๆ
Cartoon Network อะไรเงี้ย4-5 ปีที่แล้วอ่ะพี่ยุ่งก็คือมีเพจ แล้วก็ไปกดตามอะไรเงี้ยว่าแบบพี่ยุ่งแบบอัปเดตงานพากย์บ้างบางทีไปเจอแบบว่าเพื่อนพี่น้องนักพากย์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ถ่ายรูปมาฝากแฟนๆอะไรเงี้ยโอ้โหกว่าจะเจอช่องทางติดต่อได้ก็ยากเหมือนกัน
อืม อาใช่เพราะว่ายุคนู้นอะเนาะยุคที่
อืม อืม
Social Media ยังไม่แพร่หลายประจวบกับการที่อาชีพนักพากย์เนี่ยยังไม่เป็นอาชีพที่คนให้ความสนใจสักเท่าไร
อืมอืม
เทียบเท่ากับสมัยนี้ที่โอ้โฮเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบ Talk of the Town พอแบบการ์ตูนเรื่องนี้จะมานะครับหนังเรื่องนี้จะมานะครับออกใครพากย์ครับ
อ่า
<chuckles> มันจะมีคำถามบางอย่างที่เด้งเข้ามาก่อนเสมอก่อนที่เราจะแบบเนื้อหาข้างในเป็นยังไงอ๋อใครพากย์ครับ
อ่า อืมอืม
บางทีคำถามนี้มันจะโผล่มาก่อนซึ่งแบบเป็นอะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็คิดว่านักพากย์หลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะดีใจที่ในสมัยนี้เนี่ยเขาได้มีความรู้สึกว่าคนสนใจให้กับงานที่เขาทำได้มากขึ้นอย่างเงี้ยให้คุณฮั้วช่วยแบบบอกผลงานที่ผ่านๆมาของพี่ยุ่งให้หน่อยครับไม่ว่าจะเป็นเกมการ์ตูนหนังซีรีส์หรือว่าแบบโทคุก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โทคุ อ่า
ได้เลยค่ะก็เอาจริงอ่ะพี่ยุ่งอ่ะเขาจะมีตัวละครประจำดาราแบบว่าทางแบบ
อืมดาราประจำ
ฝรั่งอะไรเงี้ยอเมริกันอะไรเงี้ยคือจะมีหน้าที่ก็คือเขาจะให้เสียงไม่ว่าจะเป็น
อืม
Wanted นะคะ The Tourist แล้วก็รวมไปถึง Eternal ด้วย
อ่าอีเทอร์นอล
รวมไปถึงก็จะมีนักแสดงนะคะ ชื่อว่าแอนฮาทเวย์
อารู้จักรู้จัก
ก็คือชื่อ Love and Other Drugs นะคะ ไม่รู้แบบมีใครแบบรู้จักไหม
อืม
Jurassic World ก็คือพี่ยุ่งอ่ะพากย์เป็นแคลร์ ถ้าฝั่งอนิเมะเนี่ยของโรสนะคะ ก็ทุกคนต้องรู้จักเรื่องนี้แน่เลยอ่ะ เบลเซบับ
โอ้โห
อ่า
อ่า
โจโจ้ Stone Ocean เป็นฟูไฟเตอร์
Foo Fighters ตัวโปรดผมด้วยไม่ใช่อะไรคือในตอนนั้นที่ภาค6มาอย่างเงี้ยตอนนั้นเรายังไม่เคยดูใช่ไหมเราก็แบบเราชอบในตัวละครแล้วชอบในดีไซน์ของ Foo Fighter แล้วพอแบบใครพากย์ว่าพากย์ไทย <laughs> พอเข้าไปดูวันแรกผมดู Stone Ocean ตั้งแต่ Day 1แล้วตอนที่เจอ Foo Fighter แล้วเป็นเสียงพี่ยุ่งแล้วก็แบบ Oh my god คือว้าวมากที่ได้ยินเสียงเป็นเสียงพี่ยุ่งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ถูก แล้วก็จะมีพวกแบบว่าไททันไททันเนี่ยก็พากย์เป็นฮันจิตัวเอ
ครับ
แล้วก็มี
อ่า
Hunter Hunter นะคะ ของโรสเหมือนกัน พากย์เป็นคุราปิก้า
อ่า
อ่าใช่คุโรปิก้าตัวโปรดด้วย
พี่ยุ่งเนี่ยเคยพากย์ซึนะจากรีบอร์นของโรส
อ่าใช่อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านในช่วงนั้น
อืม
คือคนพากย์ก่อนหน้าคือณติ๋มอะเขาไม่สบาย พี่ยุ่งอะก็เข้าไปพากย์แทนจนจบรีบอร์นเลยนะ แล้วตอนนั้นคือแบบว่าก็เป็นปรากฏการณ์ที่แบบรุนแรงมาก
อืมอืม
แล้วก็จะมีอินาซึมะ ก็คือพากย์เป็นเอนโดที่มาพากย์แทน
โอ้โห
มีอีกเรื่องนึงอันเนี้ยเพิ่งจะฉายจบทาง Netflix ไปเลย ก็คือขอให้รักเรานี้ได้มีความสุขนะคะ พากย์เป็นคุโดฮาซึกิ
อ๋อ
เป็นพี่สาวพระเอกก็
อ่าอ่า
อืม
ส่วนผลงานโทคุเนี่ย โกไคเจอร์ พากย์เป็นเนวี่
อืมน้องนก
อ่า
ตัวหลักๆ โกเซเจอร์ The Movie นะคะ ของโรส พากย์เป็นโมเน่หรือโกเซโร่ เกมเนี่ย พี่ยุ่งก็ให้เสียงใน Cookie Run Kingdom นะคะ เป็นคุกกี้รสเยลลี่ทวิตลี่
แล้วเห็นว่าเขามีอะไรนะมี channel YouTube อะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
ยุ่งทูบ Channel ก็จะเป็น
ครับ
อืม
เหมือนแบบว่าสัมภาษณ์นักพากย์ เพราะว่าพี่ยุ่งเนี่ยก็คือเป็นนักพากย์ด้วย แล้วก็ทำงานกำกับด้วย ก็จะได้เจอพากย์เยอะมากในแต่ละวันอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบว่าอัปเดตว่าวันนี้ไปเจอใครมาบ้าง บางทีก็สัมภาษณ์ว่าแต่ละคนเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง นักพากย์บางคนก็มาแบบพูดคุยเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนแรกเนี่ยคือพี่ยุ่งเนี่ยเขาก็ถามในแฟนเพจนี่แหละว่าแบบถ้าแบบทำ YouTube อะไรเงี้ยจะดีไหมทุกคนสนใจกันไหมอะไรเงี้ย คือในแฟนเพจทุกคนสนใจอยู่แล้วล่ะ พอพี่ยุ่งทำขึ้นมาทุกคนก็ไปกดไลค์ support อะไรเงี้ย นั่นน่ะต้องขอขอบคุณพี่ไบร์ทมนัสวินมากๆที่ช่วยพี่ยุ่งการสมัครช่อง YouTube ให้
อืม
โอ้โห
เพราะว่าอันนี้ก็คืออันเนี้ยไปเป็นอยู่ในคลิปแรกสุดเลย ทักทายทุกคนที่แบบว่าเข้ามาชมใน YouTube Channel อะค่ะ
นี่ผมแอบมาส่อง channel พี่ยุ่งนี่ผมเจอคลิปคนพากย์อีธานฮันต์ด้วย
<laughs>
พี่โอเนี่ยคือมีอยู่ประมาณ 2-3 คลิปนะ เพราะว่าอันเนี้ยเราดูทุกตอนเขาจะมีคลิปที่ว่าเล่าเส้นทางว่าแบบกว่าจะมาเป็นพี่โอทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขา
ใช่ใช่
อ่
ก็เล่า
ใช่
า
มา
ช่องพี่ยุ่งเนี่ยก็จะเป็นช่องที่สัมภาษณ์นักพากย์เยอะเนาะมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันที่ทำให้เราได้รู้จักกับนักพากย์ที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักมากขึ้นอย่างตอนคลิปพี่โออย่างเงี้ยผมก็เคยไปดูก็โอ้เอาตั้งแต่ต้นนะ <laughs> เป็นแบบเหมือนแบบ
อืม
สรุปชีวิตโดยสั้นว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น
ใช่ ยังมีแบบว่าสัมภาษณ์นักแปล บทภาพยนตร์ด้วยนะ มีคลิปหนึ่ง
อา
อืม
จำได้ คือเป็นคลิปที่ได้ความรู้เหมือนกัน แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือจะมีคลิปที่พี่ยุ่งอะไปเที่ยว ไปกินอาหาร ไปกินข้าวร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รวมไปถึงแบบ
Vlog
ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย เป็นโวก
พี่ยุ่งเนี่ยทำช่อง YouTube ด้วยแล้วมีแฟนเพจด้วย ผมเชื่อว่าน่าจะต้องมีวีรกรรมอะไรบางอย่างที่ เราในฐานะแฟนคลับเนี่ยต้องจดจำพี่ยุ่ง
คือถ้าพูดถึงแบบว่านักพากย์ที่แบบวนเวียนในช่องพี่ยุ่งอ่ะ ก็จะมีแบบว่ามีพี่บอส อภิชิตนะคะ
อืมๆๆ
มีพี่กิฟ
ครับ
อืม
กลิน แล้วก็พี่คิม มิสเตอร์คิม อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเล่าพี่บอสก่อน
อืม อา
พี่บอสเนี่ยคืออยู่แบบว่าทุกช่วงแบบว่าของแบบยุ่งทูบ Channel เลย ก็คือคลิปสัมภาษณ์เดี่ยวคนแรกเป็นแบบช่วงพักเที่ยงสั้นๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นพี่บอสไปตัดผม ทุกคนแซวกันเลยว่าแบบเนี่ยพี่บอสเป็นเรียวมิยามุระนะ เพราะว่าคือพี่บอสไป
<chuckles>
อืม
ตัดเหมือนมิยามุระมาก จะมีสัมภาษณ์ที่บอกว่าเส้นทางการเป็นนักพากย์ของพี่บอส แล้วก็รวมไปถึงตอนที่พี่ยุ่งอ่ะได้ไมค์พี่บอสคนที่แบบว่าได้ใช้เป็นคนแรกๆ พี่กิฟกลินนี่ก็จะมาเรื่อยๆ activity สบายๆบ้าง บางทีก็มาเล่าแบบประสบการณ์นักพากย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงแบบว่าอัพรูปลงโซเชียลอะไรเงี้ยว่าเจอพี่กิฟกลินมาอะไรเงี้ย ส่วนพี่คิมจะเป็นคนที่อยู่ใน YouTube Channel คลิปแรกเลยตั้งแต่คลิปแรกเลย แล้วก็จะมี สัมภาษณ์ว่าแบบว่าตอนที่มาพากย์โซโลแทนอากายวันนะคะ
อ๋อช่วงนั้น
ว่าเป็นยังไง
อืมอืม
จะมีตอนที่แบบว่าสัมภาษณ์สั้นๆอะไรเงี้ย ตอนที่พี่คิมมาพากย์เป็นคุณครูผมบ๊อบในเรื่อง The Glory อ่ะ ลองไปดูได้ สนุกสนุก
คุ้นหน้าอยู่
แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนึง <laughs> ก็คือพี่ยุ่งกับพี่คิมอ่ะตอนนั้นอัพรูปลงโซเชียลตอนที่ในเพจนั่นแหละ แล้วก็มีแบบแฟนๆเข้าไปถามว่าเนี่ยระหว่างพี่ยุ่งกับพี่คิมอ่ะใครอายุมากกว่ากัน ด้วยความที่แบบเราก็หวังดีใช่ไหม แล้วก็เข้าไปตอบแบบว่าเนี่ยพี่ยุ่งแก่กว่านะคะ แล้วพี่ยุ่งก็บอกว่าเนี่ยฉันจะบล็อกเธอนะ เธอมาบอกว่าฉันน่ะแก่กว่าได้ยังไง
<chuckles>
เนี่ยแล้วก็แบบอุ้ยพี่ยุ่งยังแบบยังเด็กอยู่นะยังสวยอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยไม่แก่เลยจริงๆ เป็นแบบก็มีรกรรมแบบเล่าสู่กันฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คลิปแรกที่ผมน่าจะได้ดูในช่องพี่ยุ่งน่าจะเป็นคลิปที่สัมภาษณ์พี่โอคนที่พากย์เป็นเนบิวล่านึกภาพวันนั้นที่ผมนั่งดูอยู่ผมกำลังมองว่าสองคนนี้เขาคุยกันมันมากเลยเขาโบ๊ะบ๊ะก็แบบแซ่บปักแม่ทั้งคู่เลยนะครับเราอยากให้พี่ยุ่งเนี่ยพากย์ตัวละครสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวที่เคยมีคนพากย์อยู่แล้วหรือว่าตัวที่ปัจจุบันยังไม่มีหรืออยากได้ตัวละครแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณหัวอยากได้ให้พี่ยุ่งเนี่ยไปพากย์ตัวละครแนวไหน
จริงๆอ่ะเรามี2ตัวแต่เอาตัวแรกก่อน Card Captor Sakura
โอ้โห
อืม
คืออยากฟังพากย์ไทยตั้งแต่แบบภาคแรกที่ทำจนมาถึงเคลียร์การ์ดและตัวละครที่เราอยากให้พี่ยุ่งพากย์ก็คือลีชาวรันพระเอกของเรื่อง เพราะว่าพี่ยุ่งอ่ะเป็นคนที่พากย์เด็กผู้ชายอ่ะแล้วหล่อมาก คืออยู่ห่างกัน10เมตรเงี้ยแต่ถ้าแบบพี่ยุ่งพากย์เงี้ยตัวละครเนี้ยต้องหล่อแน่นอนรับประกันแบบหล่อมาก มีอีกตัวหนึ่งที่อยากให้พี่ยุ่งพากย์เป็นอันเนี้ยเป็นงานโทคุก็คือมิสอเมริกาจาก Battle Fever J
โอ้มิสอเมริกาโอ้โห
โอ้ โห คนแรกหรือคนที่สองครับ
จริงๆ
อะ
เอ้ยตัวแรกสิตัวแรกสิแต่ถ้าเกิดแบบภาคสองตัวก็โอเคนะไม่ว่าอะไร
ถ้ามีใครผ่านทางมาคลิปนี้นะครับ ก็มีคนรอ Battle Fever J อยู่นะครับ แน่นอนว่าอย่างน้อยๆตรงนี้ก็3คนนะครับ
<chuckles>
พอพูดถึง Battle Fever J แล้วเราดันเก็ตกันหมด แล้วมันรู้สึกแปลกๆ
เฮ้ยเราก็แฟนโทกุหน้าอย่านี่เลยเราไม่ได้แก่อะไรไปแต่น้อยนะครับแล้วคุณแซนนะครับมีตัวละครไหนที่อยากให้พี่ยุ่งพากย์ไหมฮะเนี่ย
เออ
อุ้ยเขาถามมาเฉยเลย
โปรยอีกแล้ว
ไม่ได้นึกเลยแฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าให้นึกเหรอ ผมรู้ละ ปีหน้าซีรีส์เกมอีกซีรีส์หนึ่งที่กำลังจะมาภาคใหม่
อืม นั่นก็คือ
ก็คือ Tekken
อืม
เป็นซีรีส์เกมลูกรักของผมคือเกม
โอ้
Fighting ในสมัยนี้ เกมก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่มีพากย์ไทยเยอะขึ้น
อืมอืมอืม
แล้วก็อยากให้ Tekken เนี่ยมีพากย์ไทย ถึงแม้ว่า Tekken แต่ละตัวละครมันจะพูดแต่ละภาษาของภาษาตัวเองก็เถอะ แต่ถ้าสมมติว่าเรามีแบบเวอร์ชั่นที่แบบเป็นภาษาไทยล้วนอย่างเงี้ย ก็อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะมันเป็นเกมลูกรักแล้วด้วย แล้วบอกว่าให้พี่ยูไปพากย์ตัวไหนใน Tekken ใน Tekken 8 ปัจจุบันตอนนี้มีตัวละครตัวหนึ่งที่เปิดตัวมาแล้ว และตาร์ทมากก็คือนีน่าวิลเลียม เป็นตัวละครออกแนว spy สายลับ ปกติจะเป็นแบบสวยๆ แกร่งๆ เท่ๆ ภาคนี้ก็ยังสวยยังแกร่งอยู่ เพิ่มมาอีกก็คือความแบบแม่มากแบบโคตรเท่ เท่สุดๆ
อ่า
ทรงผมใหม่ของเขา ถ้ามีพากย์ไทยจริงๆนะ Tekken ก็คือผมอยากให้พี่ยุ่งได้มาพากย์เป็นนีน่าวิลเลียมส์ แล้วคุณนิโตะไหนๆก็มาตรงนี้คุณนิโตะพอจะมีภาพไหมว่าอยากให้พี่ยุ่งพากย์เป็นใคร
ใกล้ๆตัวไหมผมว่าลองเป็นคิจิริอาเกฮะไหมเคียวบลาตาไฟนะครับ
อ๋อ
เออเออลองเป็นแนวแนวแบบสาวเกลสาวอะไรอย่างงี้ดูบ้างอะไรอย่างงี้ไหม
<chuckles> เฮ้ยน่าสนใจแฮะ
เออเออแบบเขาไปโทคุมาแล้วไงเขาไปแบบเขาอยู่ค่ายโตเอะเราขอวนมาแบบพีเคียวนิดนึงเป็นคนที่แบบอยากให้แบบพีเคียวมีพากย์ไทยเหมือนกันนะเออจริงๆแบบเขาเรียกอะไร
ใช่
คือมันมีแหละแต่แบบเวอร์ชันเก่าๆก็จะเป็นเสียงซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยถูกปะอยากให้มีแบบเวอร์ชันใหม่ๆก็แบบกินมากกินหลากหลายหน่อยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ลองมาเป็นได้ไหมเคียววิง
เคียววิงโอ้ย <chuckles> มันจะเท่มากเลยนะ <chuckles>
<laughs>
อย่างที่เราพูดถึงนะครับในตั้งแต่ต้นๆแล้วว่าในยุคสมัยนี้เป็นยุคที่เราสามารถเข้าถึงนักพากย์หรือเสียงพากย์ไทยเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนที่แบบเยอะมากๆเมื่อก่อนนี่คืออยากจะรู้จักใครสักคนนะครับก็ยากลำบากเสียเหลือเกินในสมัยนี้คุณอาจจะแบบถ้าคุณแค่เจอหน้า
อืม
Facebook เขาคุณอาจจะไปทักไปสวัสดีครับขอ make friend หน่อยอะไรอย่างนี้ได้ ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณฮัวครับได้ไปเจอกับพี่ยุ่งอย่างเงี้ยถ้าพี่ยุ่งมาอยู่ตรงหน้าคุณฮัวครับคุณฮัวอยากจะพูดอะไรกับพี่ยุ่งนะครับ
อืม
นะคะก็ขอบคุณพี่ยุ่งนะคะที่ ผลิตงานพากย์ไทยดีๆออกมาตลอดเวลาช่วงอายุ ของเราตั้งแต่แบบเด็กจนแบบโตถึงทุกวันนี้ก็คือชีวิตเนี่ยก็ยอมรับแหละว่าพี่ยุ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของเราเหมือนกันอย่างพี่ยุ่งแบบว่าทุกช่วงของชีวิตอะไรเงี้ย ก็หวังว่าขอให้พี่ยุ่งนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีผลงานดีๆพากย์ไทยดีๆนะคะออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันทางนี้ก็สนับสนุนทางแบบผลงานถูกลิขสิทธิ์ในทางที่เป็นไปได้แล้วก็
อืม
จะเข้าไปแบบว่า คอมเมนต์ในเพจเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ยุ่งเขาก็จะแบบมาแบบลงงานเนี่ยว่าเอองาน on แล้วนะอะไรเงี้ยอย่าลืมไปดูกันอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะแบบว่าชวนให้แบบไปดูกันอะไรเงี้ยค่ะแค่เนี้ยค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะครับคุณหัวก็คือเราจะให้เวลา1นาทีนะครับก็จะให้คุณหัวเนี่ยได้ขายพี่ยุ่งพร้อมไหมฮะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว1นาทีนี้เป็นของคุณหัวครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็นักพากย์ตัวแม่นะคะตัวมันดาตัว mother นะคะพี่ยุ่งนิรมนกิจภิญโญชัยค่ะ เจ้าของเสียงไทยนะคะแองเจลิน่าโจลี่เมแกนฟ็อกซ์ดับเบิลแฮปปี้นะคะจากจักรวาลอาจารย์มาชิมาฮิโร่จาก Fairy Tail และ Eden Zero ค่ะ ก็ช่องทางติดต่อพี่ยุ่งนะคะก็จะมีนักพากย์ไทยนะคะนิรมนกิจภิญโญชัย YouTube ยุ่งทูบ นะคะ Channel แล้วก็มี TikTok นะคะชื่อว่านักพากย์พี่ยุ่งนะคะก็ไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะฝากผลงานกำกับล่าสุดนะคะทาง Netflix นะคะ A Time Call You ค่ะแล้วก็มี First Love Hatsukoi นะคะก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้แล้วก็รวมไปถึงนะคะฝากผลงานภาคล่าสุดของ Megan Fox นะคะก็คือเรื่อง Expendables นะคะมี The Nun แล้วก็ A Haunting in Venice ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อ่า
อ่า
ครับผม นี่ก็ไป
นี่
ตามกันได้นะครับผม แต่ไหนๆแล้วนะครับยังไงดีฮะคุณแซน
อ่า แม่คุณหัวคือผมจะบอกว่าวันนี้เราอ่ะมีเซอร์ไพรส์นะสิ
ฮะเซอร์ไพรส์เหรออะไรอ่ะ
อ่า
ขอเชิญเซอร์ไพรส์ของเราหน่อยครับ
ครับผมรบกวนคุณฟุกฮะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ยุ่งนะคะ นิรมนกิจพิญโญชัยค่ะ พี่ยุ่งพากย์มาประมาณ 20 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆหลายคนนะคะ ที่ชื่นชอบผลงานของพี่ยุ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานจากอนิเมะแอนิเมชันนะคะ ซีรีส์เกาหลีหรือว่าภาพยนตร์ฝรั่งหรือสารคดีก็แล้วแต่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ชื่นชอบนะคะ ก็พากย์มา 20 ปีแล้วก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนานๆเลยนะคะ ล่าสุดเร็วๆนี้นะคะที่เพิ่งเข้าลงไปนะคะ ก็มี Mission Impossible 7 นะคะ พากย์เป็น Grace กับแม่ไม้ขาวนะคะ เป็น 2 ตัวเลย คือ Grace เนี่ยเป็นเสียงเดิมของ Peggy Carter นะคะ แล้วก็แม่ไม้ขาวเนี่ยเป็นภาคต่อ ก็เลยจำเป็นที่ต้องพากย์ 2 ตัวนะคะ แล้วก็อยู่ในโรงเร็วนี้ก็มี Blue Beetle Insidious The Nun นะคะ แล้วก็ ล่าสุดจริงๆเลยก็คือ Expendable 4 นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจกันต่อไปนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
และเซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้ครับขอขอบคุณครับพี่ยุ่งนิรมนกิจภิญโญชัยครับ
เอ
เย้คุณหัวเป็นไงครับ
โอ้ โอ้กรี๊ดเลยแบบเซอร์ไพรส์แบบกรี๊ดเลยอ่ะแบบโอ้โห
<chuckles>
โอ้โหใกล้มากคือชีวิตจริงแบบไม่มีทางที่จะได้แบบไปเจอพี่ยุ่งอยู่แล้วคือแบบโอ้โหตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่แบบมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแบบดีใจอ่ะ
<chuckles> อืม
โอเค ก็สนุกสนานกันไปนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมท่านผู้ฟังครับ ชอบผลงานไหนของพี่ยุ่งนะครับ ก็มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลย หรือใครอยากมีอะไรเพิ่มเติมก็เชิญมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
ขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณฮั้วครับที่มาร่วมรายการร่วมสนุกกับเรานะครับขายพี่ยุ่งให้กับทุกคนได้รู้จักกับนักพากย์ไทยของเราได้มากขึ้นครับขอบคุณคุณฮั้วครับ
ครับผม ขอบคุณเหมือนกันครับ
คุณแซนขอบคุณคุณนิโกะมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอขอบคุณพี่ยุ่งนิรมลกิจภิญโญชัยครับที่ให้เกียรตินะครับเซอร์ไพรส์ทั้งแขกรับเชิญเราแล้วก็แฟนคลับขอบคุณพี่ยุ่งอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ นี่คือแบบสัมผัสได้เลยแบบขนาดคุณแซนพูด
โอ้ย
ผมว่าคุณแซนยิ้มอยู่เนี่ย
เก็บอาการไม่อยู่
ฟังจากน้ำเสียงยังใช่เลยนะครับ
นะครับ
เสียอาการ นี่ก็เป็นช่วงที่เราแบบว่ายังเพิ่งทดลองโปรของ Say to Thai Say You อยู่เนาะ ก็เดี๋ยวผลตอบรับเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะมีมาต่อนะครับในอนาคตนะฮะ
อาใช่
อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตไปนะครับผม
อืม
ตอนนี้ก็ฝากนักพากย์ไทยไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในวิดีโอต่อๆไปครับผม แล้วเจอกันครับ
กลับมาติดตามฟังรายการ SAY2 SEIYUU ตอนใหม่ทุกวันเสาร์6โมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่องกินดีเบียว อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และกินดีเบียว เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ